วิ่งออกจาก เชียงคานมานะฮะ ก็ลัดเลาะมาเรื่อยๆ มาฝั่งอำเภอท่าลี่นะครับ ก็วิ่งตามแนวแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ก็ผมก็อยู่ที่ภูเรือนะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่เขาค้อนะครับ เดินทางไปที่ภูทับเบิกหล่มสักนะ ผมจะมาชวนพี่ๆน้องๆ FC จะมาลุ้นกันว่าเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย จะมาดูว่าโค้งไหนน่ากลัวที่สุดนะ โค้งไหนที่เราจะระทึกนะ จะพาพี่ๆน้องๆ FC ไปดูนะครับ ช่วยกันนับด้วยนะครับว่ากี่โค้ง เมื่อคืนนี่ผมมานี่ ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า 500 โค้งนะ สวัสดีครับพี่เอ็มครับ ได้ของไปฝากพี่เอ็มด้วยนะ สวัสดีครับผม แบงค์ครับ แบงค์นะ สวัสดีครับ สวัสดีดันสาย ดันโลสายใต้ครับผม มาแล้ว มาแล้ว จวดจวดจวดนะ มาดูกันครับว่าเราจะเจอโค้งโหดกี่โค้งนะ ช่างปอนสวัสดี พี่สรยุทธ์ครับ สวัสดีครับ โอ้โหย โอ้โหย เอามาลุ้นกันนะ มาลุ้นกันนะ ทีนี้เส้นทางนี่แบบโคตรน่ากลัวเลยอะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ เมื่อคืนนี้ผมมานี่ไม่ต่ำกว่า 500-600 โค้งนะ พี่เล็ก 600 โค้ง โอ้ เนี่ยเนินเนี้ย เนินเนี้ยชันมากเลย เห็นไหม จะพาไปแบบเสียวๆนะ สวัสดีครับ <laughs> เมื่อคืนลงเนินนี้นะ นี่คือ ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอภูเรือนะฮะ เนินนี้ก็คือเนินก่อนเข้าอำเภอภูเรือนะ แต่ว่าตอนนี้ผมขาออกแล้วนะฮะ ผมจะกลับเพชรบูรณ์ กลับวิ่งเส้นเพชรบูรณ์นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะเจอกี่โค้งนะ บ่าวไก่สวัสดีครับ โอ้ ไม่ค่อยเจอกันเลยกับบ่าวไก่นะครับ สวัสดีนะครับ เรามาดูกันครับ ว่าโค้งไหนน่ากลัวกว่ากัน หวาดเสียวกว่ากันนะ เอาใจช่วยด้วยนะพี่เอ็มนะ ของฝากอยู่บนรถนะพี่ ซื้อของฝากไปฝากพี่เอ็มนะฮะ ซื้อเสื้อไปฝากพี่เอ็มตัวหนึ่ง อะไรเนี่ย ชากวักสีแพงขวาอะไรไม่รู้ อ่านไม่ทันนะครับ อ่านไม่ทัน พี่สุวรรณสวัสดีครับ พี่สุวรรณ โอ้ เมื่อเช้ามานะ เมื่อเช้าพาพี่สุวรรณไปชมทะเลหมอก ทีนี้ก็พาพี่สุวรรณมาขึ้นเขานะครับ ซึ่ง โอ้โห ผมไม่เคยคิดว่าเขาเส้นที่จะมาเมืองเลย มาภูเรือเนี่ย จากหล่มสักมาเนี่ย โอ้โห มันจะโหดขนาดนี้ โอ้โห มันแน่นอนมากครับ ยังกับไป แม่ฮ่องสอนเลยนะ เหมือนไปแม่ฮ่องสอนเลย กิตติพงศ์สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามา
เราจะเล่นกับหน้า
ยังไม่เห็นน้องนิวเข้ามาเลยครับ อันนี้เราคือเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้น เริ่มต้นนี่ครับ เริ่มให้ลดความเร็วแล้วทีนี้ เริ่มให้ลดความเร็วแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปท้าทายกับเส้นทางที่ โอ้ แน่นอนจริงๆนะฮะ สวัสดีครับพี่สรยุทธ์นะ พี่เล็กบอก ตรงนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปอำเภอด่านซ้ายนะครับ ซ้ายจริงๆนะ ซ้ายก็คือซ้าย ตอนนี้ก็ใช้ความเร็วไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงจุดระทึกใจ อันนี้แบบซับไตเติลไปก่อน รับรองทุกท่านนี่ลุ้นตัวโก่งแน่ เมื่อคืนมานี่ผมเข้าโค้งบิดซ้ายบิดขวา เชื่อไหมจนคอแทบเคล็ด มองทางนะครับ เพราะว่าโค้งมันเยอะแล้วมันหักศอกหักศอกหักศอก บางทีเรามองอ่ะจังหวะเราขับรถกลางคืนเรามองไฟอ่ะมันมองลำบากนะลุ้นตลอดทาง มามามาพี่เอ็มเดี๋ยวผมจะพาไปเนี่ยเห็นไหมขึ้นเนินอีกแล้วช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า มันสุดๆจริง ๆ มาเมื่อคืนเชื่อไหมว่าผมเจอรถบรรทุกอ่ะแค่สองคันที่มา เพราะว่าผมคิดว่า น่าจะขึ้นร่วมๆ100 กิโลมั้งมาเมื่อคืนเนี่ย จนมาถึงภูเรือเนี่ยครับ โอ้ ผมก็ไม่เคยขึ้นเขายาวขนาดนี้เหมือนกันเมื่อกี้ก็จอดใส่บาตรพระธุดงค์นะครับสององค์นะท่านไม่เอาปัจจัยไม่รับปัจจัยนะครับ ไม่รับปัจจัยแล้วก็ไม่นั่งรถนะฮะเดินอย่างเดียวครับผม เดินอย่างเดียว เมื่อกี้ผมจอดแวะข้างทางนะครับพูดคุยทักทายกับท่านแล้วก็ท่านไม่รับปัจจัยนะสององค์นะสององค์ครับ ผมก็เลยใส่บาตรไป ผมเพราะว่าผมเตรียม
ผมเตรียมกันว่าเมียเตรียม
เตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารแห้งครับ อาหารแห้งเพื่อมาตักบาตรนะ ใส่ไปสองห่อกับแฟนนะครับทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมบาตรนะ
มีผ่า
สอง
คือใหญ่เด้อ
สององค์นะฮะสององค์ หลวงตาชื่นหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่หลวงตาชื่น ผมไม่ได้ถามท่านนะท่านถามผมกลับมาก่อนเมื่อกี้ท่านถามว่าเป็นคนที่ไหนผมบอกว่าคนขอนแก่น ได้แฟนอยู่อุบลนะมีบ้านอยู่กรุงเทพอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าอ๋ออ๋ออ๋อก็ถามอำเภอถามอะไรผมคิดว่าท่านเป็นคนบ้านเดียวกับผมด้วยเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันนะ ผมก็เลยถามว่าหลวงพี่ไอ้พระอาจารย์ เดินธุดงค์อย่างนี้ขึ้นรถไหมครับถ้าขึ้นรถก็นิมนต์ครับ แกบอกว่าไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น ก็ แกเดินมาจากพระธาตุพนมนะ แกเริ่มต้นเดินมาจากพระธาตุพนมนะครับ คิดดูว่าแกเดินมาสององค์นะมาพระธาตุพนมนี่ก็ต้องผ่านใช่ไหมเดี๋ยวต้องผ่าน ออกจากนครพนมมาก็ต้องเข้าบึงกาฬใช่ไหมครับ เข้าบึงกาฬเสร็จปุ๊บก็มาเข้าหนองคายเนาะหนองคายแล้วมา เมืองเลยโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับภูลมโลนี่ไงครับภูลมโลไปทางนี้นะภูลมโลนะ นี่เชียงใหม่ตรงไปนะ
500 เมตรเลี้ยวซ้าย
ครับตอนนี้เราก็
500 เมตร
จะวิ่งเส้น เพชรบูรณ์สระบุรี นะฮะ ก็คือเส้นหล่มสักนี่แหละ เส้นภูลมโลนะฮะ นี่ สวัสดีครับชัยใจรักครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่เอ็มขึ้นเขานะพาพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านขึ้นเขาพี่ สุวรรณพี่ รยุทธ์นะผมจะพาขึ้นเขาให้หมดเลยวันนี้ <laughs> นี่ครับ เริ่มแล้วนะทีเนี้ย นี่หลังจากเลี้ยวจาก ได้เรื่องแล้วนะครับทีนี้ ไปไปไปกิตติพงศ์บอกครับ เริ่มแล้วนะครับนี่ อันดับแรกก็เจอสองโค้งแรกแล้วเนี่ยเห็นไหม ลมเก่า67กิโลนะครับ ลมสัก76แต่เราจะไปที่ลมเก่านะอำเภอลมเก่าแล้วก็ไปทับเบิกนะครับ สัญญาณเริ่มไม่ดีแล้วอ้าวสวยแล้วสวยแล้ว ก็ไม่ เข้ามาใหม่นะพี่นะ <laughs> หลุดตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เริ่มนี่แล้วครับเริ่มแล้ว ก็จะไปลักษณะนี้ ห้ามกระโดดรถนะรัดเข็มขัดให้ดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มแล้วครับเริ่มไต่ระดับแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมรัดเข็มขัดนะพี่เอ็มนะ นอนราบไว้นะพี่ <laughs> เดี๋ยวเมารถ ใครที่เมารถก็เตรียมถุงยงถุงพลาสติกให้เรียบร้อยนะ จะอ้วกใส่ถุงนะอย่าอ้วกใส่รถนะครับ <laughs> ถุงหิ้วหน่อยเมารถ <laughs> เอาแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ อุปสรรคเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย ลูกอย่างใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะพาขึ้นแล้ว นี่ไต่ระดับมาแล้วครับ ตรงนี้ยังมีที่ราบอยู่หน่อยนึงนะ เป็น หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อยู่ทางลาดที่สุดท้าย ก่อนเข้าภูเรือนะครับ ทีนี้เตรียมตัวได้เลย เมื่อคืนผมมานี่โอ้ยจนผมลุ้นว่าผมจะพ้นตอนไหนเนี่ย เหนื่อยมากอ่ะ2 ชั่วโมงนะฮะที่วิ่งอยู่บนเขาอ่ะ2 ชั่วโมง ก็คิดดู60 กว่าโลอ่ะ70 โลเนี่ย ใช้เวลาวิ่ง2 ชั่วโมงอ่ะนึกภาพเอาแล้วกันนะ ผมว่าวิ่งทับเบิกนี่ยังไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย แต่ด้วยระยะทางมันไกลด้วยแหละอย่างว่าแหละ เราจะเริ่มขึ้นเขาแล้วนะ ตอนนี้ก็ทิ้งดิ่งก่อน ทิ้งดิ่งนะครับทิ้งดิ่ง ทิ้งดิ่งลงไปด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสวัสดีครับ แมคโครซิ่งดินด่วนครับสวัสดีครับพี่สาโรจน์สวัสดีครับพี่ กินแล้วครับจอดกินเมื่อกี้ครับพี่ จอดกิน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันตัวโก่งเลยเราจะเข้าโค้งกันละ ใครเมารถอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืมถุงพลาสติกนะ ห้ามอ้วกใส่รถผมนะ ใครอ้วกใส่รถเดี๋ยวมาให้ล้างรถเลย <laughs> เอาละ เพชรบุรี116 กิโลครับมาลุ้นกัน ใครจะเมารถ รับรองพวกพี่มองตามผมนี่รับรองเมาแน่นอนโอ้โหดันไม่รู้จะดันยังไงแล้วครับ นี่ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดานี่ผมว่านี่ ข้อเข่าเสื่อมแน่นอนเลย แต่คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ อันนี้เกียร์ออโต้7 speed นะฮะ ขนาดเกียร์ออโต้นี่มันดันจนอุ้ย
เขาผู้ปวดหลังครับ
นี่ครับ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ เริ่มขึ้นเขาลงห้วยไปแล้วไปเที่ยวไหนครับ มาจากเชียงคานครับพี่มาจากเชียงคานเมื่อคืนไปนอนที่เชียงคานคืนหนึ่งครับ ทีนี้ก็เราจะมา ที่ เขาค้อคืนหนึ่งครับมาค้างที่นี่อีกคืนหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก่อนจะถึงเขาค้อนี่เรามาช่วยกันลุ้นก่อน ช่วยนับโค้งก่อน เอาละเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ ตอนนี้เข้าสู่โหมดหักโค้งแล้วทีนี้ มาแล้ว นี่เห็นภูเขาข้างหน้าไหม นี่นั่นแหละเริ่มจากเขาลูกนี้แหละอันดับแรกเลย
คือหนทาง
นู่นดูถนนทางขึ้นไปครับนู่น นู่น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 ไต่หน้าผา ไต่ขึ้นไปข้างผา โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครเมารถก็อย่าลืมทานยานะครับ นายบัณฑิตเอ้ยนายกิตติชัยครับไปโทรหนึ่งเนี่ยครับ หลังจาก กลับไปจากเที่ยวเสร็จนี่แล้วก็ เอาของไปฝากพี่เอ็มแล้วก็จะเดินทางไปบ้านกรวดนะครับ นะ ก็จะไปขับรถเลยทีนี้นะครับ เมื่อเช้านี่ บอยร้อยเมียก็โทรมาหาครับ บอยร้อยเมีย โค้งเยอะขับรถปลอดภัยครับครับผมพี่ พยายาม มีสมาธิเต็มที่ครับ ต้องช่วยกันนะ ช่วยผมเหยียบเบรกด้วย ไม่ใช่ช่วยเหยียบคันเร่งเด้อเหยียบเบรกเด้อ นี่ครับเห็นไหมลมเก่า59ลมสัก71ครับ เพชรบูรณ์100ลุ้นเลย เริ่มขึ้นเขาแล้วทีนี้เข้าโหมดขึ้นภูเขาเต็มตัวครับ สวัสดีครับนูนครับ ผมโตโยต้า ฮีโร่
จอดซื้อส้ม
เอาแล้วครับ ตอนนี้
3 โล 100
ขึ้นเขาเต็มตัวแล้วนะครับ เอาแล้วหนึ่งโค้งสองโค้งไปแล้ว นี่ ดูหักศอกอย่างนี้เลยนี่ นี่
เมื่อวานไปหอดเพื่อต้องเบิ่งช่วงล่างก็เลย
นี่ครับ
คือดังตก
เอาแล้วนะ เตรียมถุงพลาสติกให้เรียบร้อยนะท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะ เอ๊ะมันคืออะไรวะมันดังกรึกกรึกอยู่ข้างล่าง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านใดที่เมารถก็อย่าลืมกรุณาถือถุงพลาสติกด้วยนะครับ <laughs> ไหวไหมพี่เอ็มไหวไหม <coughs> ไหวไหม ใครไม่ไหวก็บอกนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านมา5โค้งไปแล้ว นะ นี่ครับเข้าโค้งที่6ไปแล้วครับนี่ด้วยผมนับหน่อยนะ โค้งที่7อยู่ข้างหน้านะ โอ้อยากมีเครื่องคิดอ่ะเครื่องนับโค้งอ่ะ ไปใสไปใส ไปเพชรบูรณ์ครับตอนนี้เดินทางกลับจากเมืองเลยฮะ จะไปเพชรบูรณ์ครับ นี่ครับ เข้าโค้ง8ไปแล้วครับ นี่ พี่อะไรนะเมื่อกี้บอกผมว่ามันทั้งหมดมัน600โค้ง โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลย นี่ครับ ไปอย่างนี้นะครับเลื้อยไปเป็นงูอย่างนี้นะครับ เลื้อยไปเรื่อยนะดูรีโวคันหน้านะ รีโวคันหน้าดูดูดูโค้งโค้งแล้วก็ขึ้นเนิน เมื่อคืนก็ดันอย่างเงี้ยครับดันเยอะคืน อะไรวะกึบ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  เอาละ
มีขวดน้ำไม่มีบ่